แพรวพราวแสงทองกับบทบาทใหม่ที่หลายคนอาจจะไม่ทราบกันมาก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะถ้าพูดถึงแพรวพราวแสงทองเนี่ยทุกคนก็รู้จักในนามแพรวพราวแสงทองหมอลำซิ่งจริงไหมคะแต่นี่นะคะมากับบทบาทใหม่ที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแม่แพรวพราวเนี่ยเป็นหมอลำซิ่งแล้วเนี่ยยังจะทำอะไรอีกเหรอนอกจากจะเป็นนักธุรกิจนะคะอาจจะเปิดคาเฟ่เนาะที่มีคาเฟ่นาริตะอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็จะมีสินค้านะคะของทางแม่แพรวเองเนาะคุณผู้ชมคะล่าสุดนี้นะคะกับบทบาทใหม่อันสุดอลังการอันสุดจึ้งสุดปังที่หลายคนอาจจะไม่ทราบนะคะก็คือบทบาทนักแสดงนะคะนักแสดงนี้ไม่ใช่มากันง่ายๆแล้วก็ไม่ใช่นักแสดงลิเกไม่ใช่นักแสดงบทบาทเวทีบนเวทีหมอลำเรื่องนะคะแต่เป็นนักแสดงละครช่อง7ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ฟังไม่ผิดกันนะคะเป็นนักแสดงช่อง7ค่ะโอ้โหพอพูดแบบนี้เนี่ยหลายคนก็จะคิดว่าเอ้ยมันเป็นไปได้ด้วยหรอแม่แพรวนี่นะจะมาแสดงละครนะคะก็เป็นหมอลำอยู่ดีๆแล้วอีกอย่างเนี่ย บทบาทนี้เรียกได้ว่าท้าทายทางคุณแม่แพรวพราวมากเลยนะคะพอพูดถึงแพรวพราวแสงทองหลายคนจะคิดว่าเอ้ยลำซิ่งก็ดีอยู่แล้วเป็นหมอลำก็ดีอยู่แล้วจะมาทำละครละเคินอะไรนะคะคุณผู้ชมครั้งนี้นะคะแม่แพรวเนี่ยเขาทุ่มเทมากๆกับการทำละครถ่ายภาพ ไม่ใช่สิถ่ายละครเรื่องนี้เนาะซึ่งนะคะผู้กำกับเนี่ยก็เป็น น่าจะเป็นพี่ชายแล้วกันเนาะขออนุญาตเรียกพี่ชายนะคะพี่ชายของคุณซันที่แบบเคยทำละครร่วมกันอะไรแบบนี้ก็เลยเรียกทางแม่แพรวเนี่ยเอามาลอง cast ดูซิมาลองทำดูซิเผื่อจะทำได้เนาะแล้วก็มีการซ้อมบทบาทกันจริงนะคะคุณผู้ชมขาแล้วละครเรื่องนี้ก็น่าจะ on air จริงด้วยแต่ว่ายังไม่ได้ถ่ายทำคุณผู้ชมก็รอหน่อยแล้วกันนะคะเพราะคิดว่าเอ้ยแม่แพรวเนี่ยมันจะได้หรอหมอลำซิ่งอะไรแบบนี้นะคะมาทำแบบละครมันได้จริงๆหรออ่ะหลายคนงงอาจจะคิดว่าไม่ได้ก็ต้องรอดูก่อนนะคะเพราะว่ามันเป็นหน้าที่ใหม่บทบาทใหม่กับตัวเองเหมือนกันนะคะมันเป็นสิ่งที่ท้าทายพอสมควรเพราะการแสดงละครเนี่ยค่ะมันก็ต่างจากการร้องเพลงต่างจากการรำเลยนะคะคือมันคนละแบบคนละแง่มุมนะคะละครเนี่ยมันต้องมีบทบาทมีความรู้สึกมีความอินนะคะแต่การร้องเพลงเนี่ยเราร้องนะคะความสนุกสนานจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะสร้างความบันเทิงเนี่ยก็เป็นอีกความรู้สึกหนึ่งนะคะอันนี้มันคนละแบบเลยนะคะจะออกมาเป็นยังไงสนุกแค่ไหนจะปังแค่ไหนคุณผู้ชมต้องรอติดตามนะคะซึ่งงานนี้พระเอกซันก็ร่วม enjoy ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะนี่นะคะทางแม่แพรวเนี่ยเขาบอกว่า อ่ะ ขอบคุณที่มองเห็นความสามารถของแพรวนะคะนี่นะคะเป็นโพสต์แรกนะคะที่ทำให้รู้เลยว่าเอ้ยแม่แพรวเนี่ย up level จากการเป็นศิลปินหมอลำซิ่งนะคะกลายเป็นดาราชื่อดังแล้วนะคะเนี่ยกลายเป็นดารานะคะที่มีวงหมอลำซิ่งเป็นของตัวเองค่ะคุณผู้ชม รอติดตามให้กำลังใจงานนี้นะคะ แฟนคลับเนี่ยคอมเมนต์กันรัวๆแล้วก็ขออนุญาตติดตามดาราท่านนี้กันเยอะมากๆนะคะแล้วก็พร้อมส่งกำลังใจให้กับทางคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะคุณผู้ชมค่ะ อ่ะแล้วอีกอย่างนะคะทางแม่แพรวเนี่ยบอกว่ากดดันตัวเองสุดๆนะคะ กับบท นักแสดงช่อง 7 นั่นเองค่ะคุณผู้ชมอ่ะครั้งแรกนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้รับสิ่งดีๆจากผู้ใหญ่เนาะเพราะว่ามันก็ไม่ใช่ว่าโอกาสแบบนี้มันจะเข้ามาหาเราง่ายๆนะคะ ถือว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะคะ เราก็ควรที่จะรับไว้แล้วกันนะคะ อีกอย่างเนี่ยค่ะบทบาทนักแสดงนะคะ มันไม่มีใครทราบหรอกค่ะว่าเราจะทำได้หรือทำไม่ได้ แต่เราเป็นหมอลำอยู่แล้ว เรื่องการแสดงมันก็พอมีอยู่บ้างนะคะ มันก็พอมีการลำเรื่องอะไรแบบนี้เราก็พอได้แสดงอยู่บ้าง แต่อาจจะแตกต่างกันนิดนึง มันอาจจะแตกต่างกันนิดนึง แต่ว่า ก็สามารถปรับเปลี่ยนกันได้เนาะซักซ้อมกันนิดหน่อยก็สามารถพากันไปแบบปังๆได้แน่นอนสำหรับละครเรื่องนี้คุณผู้ชมต้องรอติดตามนะคะว่าเป็นเรื่องอะไรลักษณะแบบไหนเนาะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน รู้แต่ว่าทางคุณแม่แพรวเนี่ยเขาซ้อมอ่านบทอย่างเต็มที่จริงๆค่ะนี้นะคะทางแม่แพรวเนี่ยก็ออกมาโพสต์ยาวเลยทีเดียวนะคะ คือบอกว่าก่อนอื่นเนี่ย ต้องบอกว่าหนูไม่เคยคิดและไม่เคยคาดฝันว่าจะได้มาเป็นนักแสดงหรือได้รับโอกาสแบบนี้นะคะ เพราะหนูคือเด็กบ้านนอกคนหนึ่งที่มีความฝันแค่อยากจับไมค์ร้องเพลงและเป็นนักร้องแค่นั้น นี่คือความฝันสูงสุดแล้วค่ะ ตอนเด็กๆเคยนั่งดูทีวีช่องต่างๆ และได้ชื่นชมดารานักแสดง แต่ไม่เคยคิดว่าจะได้มารู้จักหรือใกล้ชิดกับนักแสดงดาราหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เพราะมันไม่ใช่ทางของเราอยู่แล้ว เมื่อหนูได้รับโอกาสและทางผู้ใหญ่ได้เห็นถึงความสามารถ ติดต่อมาทางซันว่าอยากให้แพรวมาแสดงละครช่อง 7หนูยอมรับว่าตกใจนะคะคิดพิจารณาและมีความกังวลอยู่และมีความกังวลว่าหนูจะทำได้หรือ แต่หนูก็ได้แรงบันดาลใจจากคนใกล้ชิดนะคะ แฟนนะคะก็คือคุณซันวงศธรเนาะแล้วก็ครอบครัวนะคะทางพ่อแม่แล้วก็คุณยายนะคะทำให้หนูได้มีความกล้าแล้วก็ตัดสินใจที่จะรับโอกาสนี้นั่นเองค่ะ หนูขอขอบคุณแม่พรหรือคุณพรพิมล มั่นฤทัยนะคะผู้บริหารบริษัทนะผู้ที่ให้โอกาสนะคะคุณอารัตน์คุณอาตุ้มนะคะพี่กระดุมผู้กำกับโจ้และผู้ใหญ่อีกหลายๆคนที่ท่านเมตตานะคะต่อไปนี้ต้องขยันเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าค่ะทั้งงานหมอลำและงานแสดงขอกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมก็เป็นโพสต์ของทางคุณแม่แพรวพราวนะคะที่ออกมาโพสต์สื่อถึงความดีใจแล้วก็ขอบคุณโอกาสจากผู้ใหญ่ใจดีที่มอบโอกาสนี้ให้กับเธอเนาะงานนี้นะคะถือว่าเป็นงานที่โอ้โหหนักมากๆเลยทีเดียวนะคะงานแสดงเนาะตัวเองก็มีงานลำพอสมควรแล้วนะคะงานวงก็หนักก็ปังแล้วเนาะเปิดฤดูกาลหน้าเนี่ยคิวงานต้องเยอะแน่ๆเลยค่ะแถมยังต้องมาลุยงาน นักแสดงนะคะที่ต้องมาซ้อมบทซ้อมละครอีกเอาเป็นว่าให้กำลังใจกันนะคะติดตามกันไปแล้วกันเนาะจะปังจะดีแค่ไหนจะปังจะดีจะเป๊ะแค่ไหนคุณผู้ชมต้องรอติดตามกันนะคะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตที่ผลงานกันต่อแล้วกันนะคะที่มีผลงานอยู่ณตอนนี้เนาะก็คือคิวงานการแสดงนั่นเองค่ะล่าสุดนะคะก็มีการทำการแสดงนะคะคุณผู้ชมขามันเป็นทีมงานแสงทองนะคะ vs กับ The SP Band นะคะตอนนี้นะคะกระแสตอบรับก็ยังดีอยู่ค่ะสำหรับ The SP Band นะคะเพราะว่าซึ่งเป็นวงใหม่นะคะในการเปิดมาแค่ในฤดูกาลในการเปิดฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกแล้วกันเนาะเพิ่งทำมาหมาดๆเลยทีเดียวนะคะเป็นวง The SP Band ที่ทางแม่แพรวแล้วก็ทางพระเอกซันเนี่ยทำร่วมกันซึ่งกระแสตอนนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวค่ะทางพระเอกซันแล้วก็แม่แพรวมีความตั้งใจมากตอนนี้ก็เริ่มโปรโมทแล้วก็เริ่มมีงานเข้ามาเรื่อยๆแฟนคลับก็ให้การตอบรับดีมากๆตอนนี้มีงานที่ไหนก็คือคนชมเนี่ยเยอะมากๆเลยทีเดียวนะคะแฟนคลับหน้าเวทีก็คือมาเต็มสนั่นเลยทีเดียวค่ะคือหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ้ยแม่แพรวเนี่ยดราม่าเยอะขนาดนี้ยังมีคนชมยังมีคนมาดูอยู่หรือเปล่าคือคนดูเต็มนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องสงสัยค่ะคนรักเราก็มีนะไม่ใช่ว่ามีแต่เฉพาะคนเกลียดเราเนาะงานนี้นะคะแม่แพรวเนี่ยไปแสดงที่ไหนก็ยังคนรักหนาแน่นเหมือนเดิมค่ะคุณผู้ชมยังไงฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามผลงานใหม่ของทางแม่แพรวด้วยเนาะกลายเป็นดาราท่านใหม่นะคะกลายเป็นดาราท่านหนึ่งเลยก็แล้วกันนะคะฝากติดตามให้กำลังใจทางแพรวพราวแสงทองด้วยและกันจ้าส่วนวันนี้จินเองต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตเดี๋ยวจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบกันเลยค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า